สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับ Come with me พี่แตนอยากเล่าค่ะ Come with me พี่แตนอยากเล่าวันนี้เรื่องราวดีๆที่นำมาเล่ากันค่ะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสายตา เอ๊ะ ยังไงล่ะคะพี่แตนเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสายตา จะบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสายตาซะทีเดียวก็อาจจะไม่ใช่ เป็นเรื่องที่เกี่ยวโดยตรงกับดวงตามากกว่าค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบแล้วก็พี่แตนเคยบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าพี่แตนเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์แต่เป็น <laughs> คอนแทคเลนส์สายตานะคะ คือด้วยวัยขนาดนี้เนี่ยเจอภาวะสายตาสั้นมาก่อน แล้วช่วงนี้ก็ยังมาเจอภาวะสายตายาวอีก ก็สนุกสนานครื้นเครงกันไปเนาะแต่ว่าคอนแทคเลนส์ที่ใช้เนี่ยเป็นคอนแทคเลนส์สำหรับสายตานะคะ ไม่ได้เป็นแบบว่าคอนแทคเลนส์แฟชั่นหรืออะไรอย่างนั้นนะเนาะ อันนี้แค่บอกในส่วนของพี่แตนนะคะ ทีนี้ถามว่าวันนี้แล้วจะมาคุยเรื่องของดวงตาเรื่องอะไร นี่เลยค่ะวันนี้จะมาเล่าสู่กันฟัง ตัวนี้นะคะขอแนะนำมากๆขอเรียกว่าอะไรอ่ะ ป้ายยาเหรอ strongly recommend มากๆเลยก็คืออ่านว่า เป็นชื่อยี่ห้อหรือเขาเรียกว่าเอาชื่อยี่ห้อนั่นแหละเนาะ แนทเทียร์ ยูดี น้ำตาเทียม บรรเทาอาการตาแห้งระคายเคืองตานะคะ เนื่องจากว่าข้อหนึ่งที่ควรต้องระวังมากๆของคนที่ใช้คอนแทคเลนส์นะคะ เนื่องจากว่าตัวเลนส์ใช่ไหมคะ มันเกาะติดอยู่กับดวงตาน่ะ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน ไม่รู้นะ ฟังทางร้านเขาก็อธิบายมาว่ามันไม่มีออกซิเจน หรือว่าเราควรจะต้องช่วยเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในระหว่างผิวสัมผัสเลนส์กับผิวสัมผัสดวงตาของเราอะนะคะ เสร็จแล้วไม่ใช่น้ำตาเทียมทุกยี่ห้อนะคะ ที่ว่าจะเหยาะหรือหยดลงไปในตาเราได้โดยตรง หรือว่าหยดหรือเหยาะลงไปในขณะที่ตาเรากำลังใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะคะ ซึ่งยี่ห้อนี้ดีมากใช้ได้นะคะ เนื่องจากว่าปราศจากสารกันเสีย นะ นอกจากบรรเทาอาการตาแห้งระคายเคืองตาแล้วเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเหยาะใส่คอนแทคเลนส์โดยตรงได้ ก่อนที่จะเอามาใส่ที่ตาเรานะคะ หรือว่าเมื่อเราใส่คอนแทคเลนส์ไปแล้วก็สามารถที่จะเหยาะหรือหยดน้ำตาเทียมตัวนี้ลงไปได้อีกนะคะ อันนี้เนี่ยพี่แตนจำราคาไม่ได้ขอโทษจริงๆ แต่ว่าสามารถหาซื้อได้นะคะที่ร้านขายยาเนาะ ข้างในเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า 28 หลอด เดี๋ยวพี่แตนจะเอาให้ดูนะคะ เป็นลักษณะหลอดเล็กๆแบบนี้นะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมี 28 หลอด ก็ตีว่า 1 กล่องเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ได้ 28 วัน ก็คือใช้วันละ 1 หลอด หยดครั้งละประมาณ 3-4 หยดนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เสียดาย หรือว่าอยากหยอดไปเลยทั้ง 1 หลอดก็ได้ คือโดยส่วนตัวเนี่ยพี่แตนใช้อย่างนี้นะคะ ใช้ตอนเช้าเนี่ย หยอดไปเลยที่ตาแต่ละข้างเนี่ยข้างละ1หลอด เพื่อให้ตาเนี่ยมันชุ่มๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยคือเราอาจจะว่าด้วยหลายๆเหตุผลนะคะ ตามันก็แห้งบ้าง แล้วก็จริงๆเนี่ยคอนแทคเลนส์ที่เขาแนะนำเนี่ยควรใส่วันหนึ่งไม่เกิน8ชั่วโมง แต่ว่ามันก็มีบางทีเราเพลินเราติดธุระไม่สามารถที่จะถอดคอนแทคเลนส์ในขณะนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพกน้ำตาเทียมเนี่ยคือเหยาะระหว่างวันเพื่อให้ตาเนี่ยนะคะได้มีความชุ่มชื่นเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดอาการระคายเคืองลดภาวะตาแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้คอนแทคเลนส์อยู่ก็แนะนำเนาะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังไปลองหาซื้อกันได้ไม่แพงค่ะ ยี่ห้อนี้ไม่แพงแล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ แนทเทียร์ ยูดี นะคะ แคปหน้าจอลองไปถามที่ร้านเภสัชหรือว่าจดไปก็ได้ ส่วนอื่นก็ด้านข้างนะคะก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าวิธีการบ่งใช้นะคะเขาก็จะอธิบายว่า เหมือนกับว่าใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้อควรระวังนะคะแล้วก็นิดนึงทุกคนคะคือโดยปกติเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะฉีกออกมาได้เนี่ยมันก็จะเป็น1หลอดแบบเนี้ยเมื่อเราเปิดฝาตรงนี้แล้วนะคะให้ใช้ให้หมดภายใน24ชั่วโมงก็ง่ายๆเลยให้ทุกคนจำไว้แค่1หลอดเนี่ยเปิดตอนเช้าก็ใช้ให้หมดวันแค่นั้นเองถ้าเกิดว่าเป็นพรุ่งนี้หรือวันถัดไปก็เปิดหลอดใหม่นะคะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจถนอมไว้ให้ดีๆพี่แตนอยากเล่าก็ฝากข้อคิดไว้นะคะแล้วก็เรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังฝากติดตามพี่แตนอยากเล่าด้วยนะคะว่าในตอนหน้าพี่แตนมีอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะขอบคุณนะคะ